วันที่ 20 มกราคม กิจการรับชำระหนี้จากบริษัทสมหวังงานไม้จำกัด สำหรับใบส่งของสแลชใบกำกับภาษีสแลชใบแจ้งหนี้เลขที่ 0002 ได้รับชำระเป็นเช็คธนาคารกรุงเทพลงวันที่ล่วงหน้านะคะ คือวันที่ 29 เดือนมกราคม เมื่อเราพิจารณาจากรายการและเอกสารที่เกี่ยวข้อง จะเห็นว่ารายการนี้คือการรับชำระหนี้จากลูกหนี้นะคะ จึงเข้าไปบันทึกที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ เข้าไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิกนะคะ เลือกรับชำระหนี้ ดับเบิลคลิกที่รับชำระหนี้พิมพ์ใบเสร็จรับเงินนะคะ ดับเบิลคลิกเลือกขึ้นมานะคะ เล่มเอกสารใบเสร็จรับเงินขายนะคะ เล่มที่ 1 คลิกปุ่มโอเค คลิกปุ่ม F3 เพิ่มนะคะ ใส่วันที่ 20 นะคะ เดือน 1 นะคะ Enter ตรงช่องลูกค้าใส่จุดแล้วกด Enter รับชำระหนี้นะคะ จากสมหวังงานไม้นะคะ คลิกแล้วก็ Enter เลือกมานะคะ จากนั้นนะคะลงมาด้านล่าง บันทึกรายละเอียดรายการ Invoice นะคะ ตรงช่องท้ายใส่จุดแล้วกด Enter เลือกประเภทเอกสารที่ต้องการนะคะ ก็คือใบส่งของสแลชใบกำกับภาษีสแลชใบแจ้งหนี้ขายนะคะ รหัส SI Enter เลือกมานะคะ เล่มใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เลือกเล่มเอกสารใบส่งของสแลชใบกำกับภาษีสแลชใบแจ้งหนี้ Enter เลือกนะคะ เลขที่ใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เลือกรายการ Invoice ที่จะตัดชำระนะคะ รายการ Invoice ที่เกี่ยวข้องนะคะ เลขที่ 0002 นะคะ ที่เครื่องหมายถูกนะคะ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Enter จะมีข้อความนะคะ Message แจ้งว่าเอกสาร Invoice นี้นะคะ มีใบลดหนี้เกี่ยวข้องต้องการค้นมาด้วยหรือไม่นะคะ คลิกปุ่ม Yes นะคะ ถ้าหากว่าเรารับชำระเป็นเงินสดนะคะ การบันทึกรายการก็จะเสร็จสิ้นแค่นี้นะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่ม F10 บันทึกทันทีนะคะ แต่ถ้าหากว่ารายการนี้นะคะ เนื่องจากว่ารายการนี้เป็นการรับชำระเป็นเช็คนะคะ เราจึงต้องเข้าไปบันทึกรายละเอียดรายการเช็ครับนะคะ ตรงปุ่มรายการรับ ตรงนี้นะคะใส่จุดจะขึ้นหน้าต่างให้เราบันทึกรายละเอียดเช็ครับนะคะ ประเภทเอกสารธนาคารใส่จุดแล้วกด Enter เลือกฝากโดยเช็คธนาคารอื่นนะคะ เพราะว่าของเรามีบัญชีกรุงไทยนะคะ แต่ว่าเราได้รับเช็คมาเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ Enter เลือกเลขที่เช็คนะคะ ใส่เลขที่เช็คไปนะคะ Enter นะคะ มาที่ช่องวันที่เช็คนะคะ เช็คลงวันที่ล่วงหน้านะคะ เป็นวันที่ 29 เปลี่ยนตรงนี้เป็น 29 นะคะ Enter ลงมาที่รหัสธนาคารของเช็คนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter เลือกธนาคารกรุงเทพนะคะ เราได้รับเช็ค สาขาพิจิตรนะคะ จากนั้นนะคะคลิกปุ่ม F10 Save และคลิกปุ่ม F10 บันทึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ โปรแกรมจะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ คลิกปุ่ม F10 บันทึก เสร็จแล้วนะคะ ESC กลับไปที่หน้าเมนูหลัก